อะระหังสัมมาสัมพุทธโภพควาพุทธังพระควันตังอะพิวาเทมิกราสวาขาโตพระควาตาธรมโมธรมมังนัมสามิกราสุปฏิปันโนพระควะโตสาวกสังคโคสังขังนามามิกรา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหมมะ,ะ,ะ,โ,ตหะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล А, ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระาพาพาวันตุเม αι. อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระาพาพาวันตุเม αι. อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระาพาพาวันตุเม αι. อิติ อิต um ิกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิต su ิ <Eng> อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิต ah ิกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันต pa, pa, ุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล าลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลาลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลาลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติตกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติตกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิต uh ิอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล าลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ล,ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิต <shield S 2> ิอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมะหาเถโลลาภลาภพาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมะหาเถโลลาภลาภพาภพวันตุเมอิติอิติตกุมารไข่เจดีจะมะหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภะภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภพภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันต uh ุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ล,ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิต ah ิกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันต ah ุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันต no ุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล А, ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวัน <Jobs> ต <imal principle>. ุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภลาภาพระวันตุเม ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง lucky channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทางสมัครสมาชิกซุปเปอร์แตง่ง super ปเปอ super ปป๊กเกอร์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุ